คณะกรรมการ โดยธรรมชาติของการเริ่มต้นโครงการก็มาจาก ผู้ที่ จัดตั้งโครงการเนี่ยมาจากหลายฝ่าย มีทั้งฝ่ายพระสังฆาธิการ จากสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในเรื่องของการจัดทำแผนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่ง โรงเรียนจะต้องดูว่าระดับชาติ ก็คือมาตั้งแต่นโยบายรัฐบาล นโยบายรัฐบาล นโยบายของกระทรวงกระทรวงก็คือกระทรวงศึกษาธิการของเรา นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.ว่าอย่างไร นโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาว่าอย่างไร เสร็จแล้วโรงเรียนก็ต้องกำหนดนโยบายให้สอดคล้องกับนโยบายของ เบื้องบนหน่วยงานระดับสูง นะครับแต่ผมชอบใจ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นนโยบายของท่านผอ.จักรินหรือไม่แต่ว่าผมเห็นแล้วผมชอบใจท่านบอกว่า ใน เขาเรียกว่าอะไรเป็น เอาเป็นว่าเป็นอะไรก็ตามเนาะแต่ว่าคงจะเป็นเป้าหมายที่ท่านตั้งเอาไว้ในใจแต่ไม่รู้ว่าคุณครูได้ดูหรือเปล่าว่าผอ.ท่านคิดว่าอย่างไร ท่านคิดว่าอย่างนี้นะครับน่าอยู่ อุ่นใจ คิดอ่านเขียนได้มีจุดหมายสร้างเครือข่าย ใช้ตัวช่วย พร้อมด้วยแหล่งเรียนรู้ นะครับ ท่านเขียนอธิบายเอาไว้ในแผนอันนี้ไม่ได้ให้ปรับปรุงนะคือมันดีผมเราเอาของดีมาพูดก่อน นะครับ น่าอยู่ในท่านบอกว่ามีภูมิทัศน์สะอาดร่มรื่นสวยงาม นี่ท่านอยากให้เกิด พี่น้องฟังเรานะครับว่าผอ.ของท่านคิดว่ายังไง อุ่นใจก็คือสรุปก็คือความปลอดภัย ลูกหลานทุกคนที่มาเรียนที่นี่ต้องรับประกันว่าจะต้องปลอดภัยปลอดภัยจากสารเสพติดปลอดภัยจาก การฆ่าฟันรันแทง มันยางไก่กันมึงแน่มึงหนากูบอกไล่ตีกัน คิดอ่านเขียนได้เป็นเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน นะครับ มีจุดหมาย นี่ คืออะไร นักเรียนทุกคนต้องมีจุดหมายอย่างน้อยคนละหนึ่งอย่าง นะครับ สร้างเครือข่ายก็คือ ใช้ระบบเครือข่ายกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาใช้สถานศึกษานะครับจากการมีส่วนร่วมเครือข่ายผู้ปกครองใช้ตัวช่วยใช้ผู้ปกครองหน่วยงานอื่น เข้ามาร่วมมีส่วนร่วมในการพัฒนา พร้อมด้วยแหล่งเรียนรู้มีห้องสมุดมีแหล่งเรียนรู้มีภูมิปัญญาท้องถิ่น ตรงนี้ แสดงว่าท่านผู้อำนวยการ ท่านจักรินทร์ชัยวิเศษท่าน เอามากำหนดเป็นเป้าหมาย นะครับ ของโรงเรียนเพื่อที่จะให้ เพื่อนร่วมงานกับคณะครูมุ่งไปสู่จุดหมายเดียวกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเสนอแนะในเรื่องของการจัดทำแผนนั้น เราต้องดูในรายละเอียดเข้า พอสมควรไม่ว่าจะเป็นแผนปฏิบัติการแผนยุทธศาสตร์หรือว่าหลักสูตร ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารจัดการ ของสถานศึกษานะครับ ถ้าหากว่า แผน ไม่ว่าจะเป็นแผนยุทธศาสตร์แผนปฏิบัติการประจำปีหรือว่า หลักสูตร ซึ่งเป็นแม่บทของโรงเรียน เกิดจากการมีส่วนร่วม เกิดจากการมีส่วนร่วม ของคณะครู ของผู้ปกครองหรือว่ากรรมการสถานศึกษาผู้มีส่วนได้เสียทั้งหลาย ก็จะทำให้การทำงานนั้น มุ่งไปสู่จุดหมายอย่างแท้จริงโครงการโรงเรียนดีศรีตำบลนี่ก็เพื่อที่จะบอก คนที่มีหน้าที่ไม่มีหน้าที่ในการจัดการศึกษาทั้งหลาย ได้ขีดเส้นเอาไว้ว่า หน้าที่ของโรงเรียนหน้าที่ของผู้ที่มีส่วนในการจัดการศึกษาต้องมีหน้าที่อะไร นะครับนั่นก็คือเน้นในเรื่องความดี ประเด็นหนึ่งที่คณะกรรมการของเรา ได้ อภิปรายและก็วิพากษ์กันพอสมควร คือประเด็นในเรื่อง ตัวชี้วัดเรื่อง มีความสะอาดความเป็นระเบียบสวยงาม เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกคนนะครับซึ่งผมได้เรียนและท่านทราบแล้วตัวชี้วัดแต่ละด้านนั้นจะมีอยู่6รายการ ถ้าการประเมิน ผ่าน4 ใน 6 ก็ถือว่าตัวชี้วัดนั้นผ่านการประเมิน ถ้าหากว่าการประเมิน ผ่าน3 ใน 6 3 2 1 ถือว่าผ่าน นะครับ ประเด็นที่คณะกรรมการ ได้พิจารณาแล้วว่าโรงเรียนควรจะปรับปรุงได้แก่อะไรบ้างครับ เขาบอกว่าบริเวณโรงเรียนโดยรอบสะอาดเป็นระเบียบสวยงามตลอดเวลา ผมมาที่นี่บ่อยผมขอชื่นชม ท่านผู้บริหารและคณะครูและพี่น้องที่ได้ตั้งใจ ร่วมมือกันพัฒนาโรงเรียนตั้งแต่ด้านหน้ามาตลอดทุกอย่างนะครับซึ่งก็เห็นว่าอยู่ในระหว่างการปรับปรุง บางที่ โดยเฉพาะมีห้องน้ำบางที่คือหลายที่รวมกันเป็นห้องเป็นหลังหนึ่งเนาะ ที่มันไม่ได้ใช้แต่มันชำรุด หลวงพี่ท่านก็กลัวว่าจะมีสัตว์มีพิษเข้าไปอาศัยอยู่แล้วมันจะเป็นอันตราย ครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้วคณะกรรมการเราก็ติงในเรื่อง อันนี้เรื่อง ปัจจัยนะครับส่วนเรื่องกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้านวิชาการนั้น ปรากฏว่าโรงเรียนบ้านสร้างช้างไผ่หนองไร่มิตรภาพนี่ อยู่ในเกณฑ์ ดี ด้านวิชาการตบมือจะของแน่นอน ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับท่านผอ.จักรินชัยวิเศษ เอาตรงไหนดี ด้านหน้าเนาะ มายืนรอฟังการประกาศผล โรงเรียนบ้าน สร้างช้างไผ่หนองไร่มิตรภาพที่143มีตัวชี้วัดที่ไม่ผ่านอยู่1ตัวชี้วัด แสดงว่าปลอมครับเนี่ยนี่จื้ออะไรครับ จื้ออะไรครับ ถือว่าโรงเรียนบ้าน สร้างช้างไผ่หนองไร่มิตรภาพที่143ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนดีศรีตำบล แบบมีเงื่อนไข ซึ่งกรรมการจะขอมาประเมินอีกครั้งหนึ่ง ตามรายการประเมินที่ได้เสนอแนะไปแล้ว เฉพาะที่ไม่ผ่านนะครับแล้วก็รายการที่จะปรับปรุงที่ไม่ผ่าน เดี๋ยวจะให้ศึกษานิเทศ เดี๋ยวท่านผอ.ติดต่อรับเอกสารการประเมินกับศึกษานิเทศวันหลังนะครับจะสำเนาให้
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู